สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เพจ European Union in Thailand หรือสหภาพยุโรปในประเทศไทย ได้โพสต์ภาพนักการทูตจาก EU และเอกอัครราชทูตกว่า 30 ประเทศในประเทศไทย ร่วมกันยืนหยัดแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับยูเครน ในงานฉายภาพยนตร์ที่กรุงเทพมหานคร ที่จัดขึ้นโดยสถานเอกอัครราชทูตโปแลนด์และสถานเอกอัครราชทูตยูเครน เพื่อเป็นการรำลึกถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวาระครบรอบ 3 ปี นับตั้งแต่รัสเซียเปิดฉากรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบ โดยมีเนื้อหาระบุว่าสหภาพยุโรปยังคงแน่วแน่ และมีความเป็นเอกภาพในการสนับสนุนยูเครน เพื่อก่อให้เกิดสันติภาพอันยุติธรรมและยั่งยืน การตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับยูเครน จะต้องตัดสินใจร่วมกันกับทั้งยูเครนและสหภาพยุโรป นอกจากนี้ยังได้ระบุอีกด้วยว่านับตั้งแต่ที่การรุกรานอย่างเต็มรูปแบบเริ่มต้นขึ้น สหภาพยุโรปได้ยืนหยัดเคียงข้างยูเครน ในฐานะผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่สุดต่อด้านความมั่นคง และการสร้างความเข้มแข็งของยูเครนตลอด 3 ปีที่ผ่านมา อีกทั้งสหภาพยุโรปได้ให้การสนับสนุนด้านมนุษยธรรม การเงิน เศรษฐกิจ และการทหารแก่ยูเครนเป็นมูลค่ารวมกว่า 134,000 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามตลอดสงคราม 3 ปีที่เกิดขึ้น ทางฝั่งยูเครนนั้นก็ได้สูญเสียกำลังพลทหารไปมากกว่า 46,000 นาย บาดเจ็บอีกกว่า 380,000 นาย ส่วนพลเรือนยูเครนต้องสังเวยชีวิตไปมากกว่า 12,300 คน บาดเจ็บอีกเกือบ 30,000 คนอีกด้วย